คำเตือนคลิปนี้อาจมีคำหยาบเยอะ fuck you สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนในประเทศไทยนะครับ วันนี้อยู่กับผม FODO RIE Morningstar อีกแล้ว วันนี้อยู่ในเกม Shadow Fight 3 part ที่ 2 นะครับผมนะ ก็มาเนื้อเรื่องกันต่อเลยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ที่อัด part 2เอ้ยอะไรเนี่ย อัด part 2ต่อเลยนะครับ จาก part แรกบทที่1 Legion คือ part แรกแม่งอัดยังไม่ถึงตรงนี้ด้วยซ้ำ ก็มาขอเล่นให้มันถึงไหน เติ้งราวไอ้สุนัขรับใช้ลีเจียน และเจ้าไอ้คนทรยศ พวกเจ้ามาช้าไป ด่านของเจ้าถูกทหารของข้าเผาหมดแล้ว ข้าไม่เสียเวลากับพวกขี้แพ้อย่างเจ้าหรอกนรกของข้าจะจัดการเจ้าเองโว้ว มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ ต่อสู้กับ พี่น้องปลาอะไรก็ไม่รู้ นะผมนะ ตาม part ที่แล้วนะผมนะไอ้เติ้งหราวมันมาบุกนะครับ นะมันมาบุกอะไรเนี่ยมาบุก ทหารไดนาสตี้ โอเคครับผม มาผมได้ไปซื้อชุดเกราะใหม่นิดหน่อยครับอุ้ยเดี๋ยว โดนไปดิ เอารุดมือนะติดช็อกโอ้โหโดนแทงหัวไปดิ ฮึบ นี่โดน ฮึดใครโดนก่อนเฮ้ยเฮียแม่ง นึกว่าจะหลบได้ ยกที่สอง เฮ้ยทำไมมันค้างวะเฮ้ยยกที่สองมาดิ <laughs> มา ลองท่าเวนนี่ดิ เอ๊ะทำไมไม่ได้ โอ๊ยเฮียแม่งเดี๋ยว ไอ้กูลุกก่อนให้กูลุกก่อนไอ้สัตว์แทง นี่สัตว์ แทงเอาพลังชาโดว์เหรอเฮ้ยเฮียดูโดนพลังเอา โดนไปดิ เฮ้ยเดี๋ยว ลองดิกูลองบ้าง เดี๋ยวคิดใช้พลังเงานะครับผมนะเพราะมึงใช้สู้กูไม่ได้เลย ไปไมกี้ของเราก็จัดไปอีกแล้ว ขอคลิปนี้จบบทที่1ได้ไหมวะ ถ้ามันไม่เยอะไปก็น่าจะจบได้อยู่ มา โอเคได้อาวุธ โอ้ได้การ์ด ดำเนินการต่อ มาผม ลองหลบศัตรูแล้วสวนกลับเอ๊ะให้ฝึกอะไรอีกวะ ดาบเหรออ๋อนี่มัน กิโยตินเฮ้ยนี่มัน เยี่ยมมากเราไปจัดการเตอร์เรากันเถอะเฮ้ยเราได้อันนั้นแล้ววะเขาเรียกว่าอะไรวะ option นะผม <laughs> มา ลองเป็นอ๋อยังง่ายอยู่ยังง่ายอยู่ เราเข้ามาที่หุบเขาเหยียวได้แล้วเตอร์เรามันมั่นใจเกินไป เขาคิดว่าเราจะออกจากป่าไผ่ไม่ได้ เราได้เปรียบตรงนี้เหรอ ก่อนอื่นเราจะต้องสู้กับองครักษ์ของเติ้งราวและแอบโจมตีเขา โอเคครับผมเราต้องตบองครักษ์ของมันก่อน หุบเขาเหี่ยว เนื้อเรื่อง จัดไป3นักสู้ตะวัน แป๊บหนึ่งนะ มาครับเมื่อกี้ได้ พูดภาษาอีสานก็ไปเอาวัวเนาะไปเอาวัวเข้าข้อนะมาต่อเลยฮึสนักสู้ตะวัน นักสู้ตะวัน กูนักสู้ฟ้าสางมึงนักสู้ตะวันเหรอฮะ ลุกขึ้นมาเตะ โดน ทุ่ม โอ้โห นักสู้ตะวันไอสัตว์มึงรู้จักไหมไมกี้นะครับนะ part ที่แล้วผมลืมสังเกตนะครับหลังจากที่ผม cast เสร็จผมถึงเพิ่งรู้นะครับว่า คำว่ามันจิโร่นั้นไม่ได้ใส่ตัว N นะผมนะลืมใส่ตัว N นั่นเองนี่สัตว์นะผมนะ กลายเป็นมาจิโร่ซาโนะแทนที่อะไรไม่รู้ โดนไป วุดโดนแทงขาไป โดนก่อน กิ้งออกกิ้งออก โดน โอ้ใช้เร็วไปเฮียอะไรวะเนี่ย แทง โดน โดน <laughs> โอ้ย นักสู้ตะวันจะมาสู้อะไรมากับไมกี้ผู้ไร้เทียมทานนะผมนะ ไมกี้ผู้ไร้พ่าย มา เข้าสู่เนื้อเรื่องเราต่อ คลิปยังอัดอยู่ใช่ไหมโอเคคลิปยังอัด ได้เงินโอ้ทีละ11 บาทมึงบ้าหรือเปล่า ชุดเกราะการ์ดโบนัสไม่ได้หรอก เราต้องเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังถึงแม้เติ้งราวจะเป็นพวกขี้โอแต่เขาก็มีฝีมือฉกาจข้าเคยได้ยินชื่อเสียงเขามาก่อน ชอบเกมเราไหม ขี้เกียจให้คะแนนเดี๋ยวค่อยไปให้ทีหลังตอบว่าไม่ เอาไว้ทีหลัง นะปะนะขี้เกียจออกไปให้คะแนน ระดับบ้าเลยเหรอ เฮ้ย เติ้งเหราเอาจริงหรือเปล่าเจ้ามาทำอะไรที่นี่เจ้าโค่นทหารฝีมือเอกของข้าได้ยังไง เจ้ายังไม่รู้ถึง พลังที่แท้จริงของลีเจียนถึงเวลาที่เจ้าจะต้องรับโทษแล้วเจ็บหน่อยนะที่นักรบหน้าใหม่จะเอาชนะเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยว กูยังไม่อยากสู้ อ๋อ ต้องใช้ค่าพลัง300เลยเหรอแต่ผมมีค่าพลัง218ไม่น่าคุ้มถ้าจะไปสู้ด้วย น่าจะแพ้แบบโง่ๆนะผมนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ปึ๊บดูอาวุธก่อนก็แล้วกันว่าจะสู้ได้ไหม หมวก55นี่ไม่คุ้มแน่นอน ชุดเกราะ88ดาบ75หมวกไม่ดีว่ะเดี๋ยว ซื้อหมวกแป๊บ อ๋ออัปเกรดได้นี่ไงไปเราอัปเกรดหมวกเหล็กก่อน72มาแล้วก็อาวุธ อัปเกรดได้ไหมเนี่ย จะซื้อไอเทมเหรอเอาไม่ใช่การอัปเกรดเหรอวะ เออซื้อแม่งเลยดีกว่ามันแพง ไม่ดีมันแรงกว่าเนาะไปการ์ดใหม่เอาแม่งไง ดาบหยาบ ดาบมือทั่วไป ดาบเวน95ใส่ไปบวกได้ไหม อ๋อมีนี่อยู่สู้ยิบตานะผมมีถ้าไม่ตายอยู่ ค่าพลังเป็นแค่255เป็นปกติมา ไม่ต้องเอาง่ายหรอกเอาระดับปกตินี่แหละจะได้มีความแบบ ตื่นเต้นบ้างมาอย่างน้อยก็ไม่ใช่ระดับบ้าหรืออะไรเป็น normal นะผมนะปกติมา ถ้ากูไม่อัพอาวุธนะแล้วกูมาสู้นะกูเตรียมตัวตายเลย <laughs> มาครับผม Shadow Fight 3 เติ้งราวไอ้นี่มันเก่งนะผมนะดาบหยาบใช้ดาบเหี้ยอะไรวะเนี่ยนี่นะเหรอล้อเล่นกันสินะ โอ้ยมาดิมาดิมาดิ ฮุสเฮ้ยเหี้ยแม่ง ฮุสยังไง นักรบเหรอเจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอกขี้โมไอ้ขี้โม ฮุสโดนเอาเหี้ยมันหลบได้เอาเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมึงเก่งเหรอคิดที่เข้าโจมตีที่หัว บวกโจมตีที่หัวอย่ามาขวางทางข้าอย่างนั้นเหรอพลังมังกรพลังมังกรเหรอเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหอะไรวะเนี่ยแชทอย่าเพิ่ง กิ้งมาก่อน วุสตุ้มไปลุกขึ้นมาดิ เอา โอ้นั่นไง มันควบคุมยากนิดนึงนะครับ อุ๊ยโดนไป เฮ้ยค้าง โดนแทง เรียบร้อยยกที่หนึ่ง แชทแม่งขึ้นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> จะลองของกับไมกี้ เดี๋ยวหลังจากนี้หลังจากอัดเสร็จผมคงจะได้ไปลงอีเวนต์ฟาร์มเงินฟาร์มอะไรมาจัดการเรื่องชุดเกราะนะครับผมนะ ผมไปดูวิธีฟาร์มเงินมาละ <laughs> เตื่องราวเปิดอุ๊ยเจ้าเป็นเขตหนึ่งของเจ้าจะเป็นเขตหนึ่งของไดนาตี้เหมือนมันจะเอาเราไปอันนั้นหรือเปล่าวะ โอ้เดี๋ยว โอ้ยมาดิ โดนไปเฮ้ยแทงไม่เข้า ฟันไม่เข้าดิแทงไม่เข้าเฮีย ฟัน เฮ้ยเฮียแม่ง อะไรอะไรเตื้องเหลา ฮึบ ฮึสโดนไปเต็มหัว critical trigger เคยดูไหมโอ้ยเฮียแม่งรอศัตรูเรียนรู้ไป เลยดูไหมแวนการ์ดนะ critical trigger รู้เคยดูไหม จินตนาการสิเรนไม่ใช่ดิ เซนโดไอจิจินตนาการสิเสียงที่อะไรวะไม่น่าใช่ละ นี่โดนเตะ โดนไป ฮึสโอ้ยพลังมังกร ไม่สามารถเอาชนะพลังไมกี้ข้าได้หรอก โอ้เดี๋ยวเฮ้ยมันเริ่มเอาแล้วมันเอาอะ โอ้ยมึงเอาเหรอ รุสใครโดนก่อน กูอยู่แล้ว <laughs> กูบอกแล้วว่ามึงสู้ไมกี้ไม่ได้ สัตว์ <laughs> ได้ข่าวว่ามันเป็นการเข้าใจผิดหรือเปล่าวะในเรื่องที่ไปดูมา ยกที่3มา ฮึส เดี๋ยวเดี๋ยว บึ๊บ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทำมาก่อน ฮึสโดนไปลุกขึ้นมาดิ เอ้า ไม่เป็นไร ฮึบ ตุ้มสวย ปุ้งสวย เฮ้ยเฮ้ยอาวุธหลุดมืออาวุธหลุดมือแล้วไงอาวุธหลุดมือเหรอ อาวุธหลุดมือ อุ้ยนะโหโดนเราฟันอ๋อเราน่าจะได้ buff อันนั้นมาโจมตีแล้วเราไม่ stun เราไม่โดน stun นั่นเป็นไปไม่ได้ แต่มันเป็นไปแล้ว Starburst Stream ไม่น่าใช่แล้ว ปึ๊บโดนไปดิปึ๊บ อุ้ยไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยพวกมึงคุยกันอะไรวะ <laughs> นี่โดนไปเอ้ยพลังเงาเหรอพลังเงาเหรอโดนตูมไป <laughs> 3-0เติ้งรงเติ้งเหลาเฮียอะไรสู้ไมกี้ไม่ได้หรอกเฮียแม่ง <laughs> นะ ฮะ เป็นระดับปกตินะครับ normal อย่างที่บอก แบบมันจะได้ตื่นเต้นบ้างเลเวล2โอ้โหได้เงินกูมา36 บาทเนี่ยนะกูได้กำไรเฮียอะไรบ้าง โอ้ อย่างนี้ก็แจมสิได้เพชรด้วย สู้กับบอสนะ ออกไปจากที่นี่เติ้งเราแล้วไปบอกจักรพรรดิของเจ้าด้วยว่าฐานลีเจียนหนึ่งชีวิตจะต้องแลกกับทหารไดนาสตี้10 ศพโหทำไมโหดจังเลยอะ จักรพรรดิไม่รู้เห็นอะไรเรื่องนี้เชื่อข้าเถอะ หุบปากได้หุบปากได้เวลาสอบปากคำนางแล้วกลับไปที่ค่ายของเรา โว้ว มีหลัวอะไร มา มันให้กูโหลดอะไรก็ไม่รู้ นะครับผมนะ ปกติบทที่1เหรอบทที่1ยังไม่จบอีกเหรอ นายท่านพวกนักโทษกำลังรวมตัวกันต่อต้านพวกมันต้องการให้เราประหารชาวไดนาสตี้ ผู้นี้เพื่อแก้แค้นพวกไดนาสตี้ทรยศอ๋อ ข้าจะประหารนางทีหลังตอนนี้เราต้องสอบสวนนางก่อนกิสโมแล้วก็เจ้าด้วยเจ้าหน้าใหม่ เจ้าจัดการพวกนักโทษซะอ๋อให้เราจัดการพวกนักโทษแก้ไขสิ่งที่ผิด โอ้ยเครียดอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขอเล่นอันนี้จบก็จะปิดคลิปแล้วนะมา ตบเติ้งราวแล้วก็มาเล่นในเนี้ย <laughs> มา กูไม่รู้ว่าจะใช้เป็นระบบยังไงเยี่ยไหม <laughs> น่ามันนะกลัวมันหลายนาทีด้วย แล้วไม่ใช่แล้ว มันต้องผู้กระทำผิดพวกนักโทษนะเราต้องแบบ cast แบบพอดีด้วยนะ สู้ นี่โดนเตะไปดิ เฮ้ยฟันไม่โดนโว้ยโดนหลบได้ นี่โดนเข่าพญาไฟ อะไรมึงมากำปั้นเหล็กปัตภีอะไรมึงจิเกียนฮาวริวเหรอไอสัตว์ เฮ้ยเดี๋ยวนี่โดนไปดิ โดนเอ้ย ฮุสปัง ขาจะมาสู้ดาบได้ยังไงฮุสโดนเตะเฮ้ยผมยังไม่ได้เปลี่ยนอาวุธเลยนี่หว่า อุปกรณ์ใหม่มาแต่กูยังไม่ได้เปลี่ยนไอสัตว์กูว่ายุกูลืมอะไร ฮุสโอ้โหโดนต่อยที่ซวงไมกี้ ฮึดโอ้ย เอ้ยเดี๋ยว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 ถอยมาก่อน หมาสิตุ้มไปลุกขึ้นมา ฮึบโอ้ทำไมกระตุก ช่างแม่ง ฮึส ไปเฮ้ยแม่งบล็อกได้โดนทุบหัว ตุ้ม เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโดนก่อนเฮ้ยจุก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 มึงจุกหำ นี่โดนถีบเอ้า แล้วก็ตายแบบโง่ๆไอ้ควาย มันว่ะมันว่ะ มันได้อารมณ์คนละแบบกับภาค2นะผมนะ เนื้อเรื่องมันดูเหมือน real time นะผมนะ real time กับภาค2ภาค2แม่งต้องเก็บเวลกว่าจะเล่นเข้าเนื้อเรื่องได้ โดนไป แต่ยังไงซะใจกูก็เทให้ภาค2อยู่ดีนะครับ พุทอะไรอะไรโดนทุบหัวไปดิโดนไปดิอ้าวอ้าว อ้าวเฮ้ย นี่สัตว์ Starburst Stream ไอสัตว์ไม่มาดิ Starburst Stream เกี่ยวเหี้ยอะไรวะ นี่สัตว์ฮึด ฮึดอ้าวไม่เข้าอีก โอ้ยโดนทุ่ม โดนกูเอาคืน ฮึบสวยฮึบเอาเฮ้ยตัวผิดนี่เตะ ดื้อ ปึ๊กโอ้โห เฮสเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮส ฮึสนี่โดนเตะ ฮึสไดโอ้โหเอาโดนถีบก่อนซะงั้น เอ้าแล้วโดนจิ้มขาตายคือนึกว่ากูจะชนะแบบเท่ๆซะแล้ว ก็แค่นักโทษกระจอกมันจะมาสู้ไมกี้ได้ยังไง เราคือไมกี้นะบอกไปแล้วเราชื่อไมกี้ มา เลเวล3ผมว่าผมต้องไปหาฟาร์มอีเวนต์เล่นอย่างอื่นบ้างแล้วนะสิ ได้หอก ดาบหยาบอ๋อมันอัปเกรดพลังให้เรานี่หว่า เรื่องพวก Dynasty เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ถึงเวลาจัดการภารกิจหน่วยรบเงาให้เสร็จคืนนี้ คืนนี้เราจะดำเนินการเรื่องสเฟียร์ให้กิสโมเป็นผู้บัญชาการ ได้โปรดอย่าทำถ้าคนทั่วไปแตะต้องสเฟียร์แล้วก็เขาจะตกเป็นทาสของมันแล้วก็จะกลายเป็นปีศาจเงา ฮะ เจ้านะดูท่าทางเป็นคนดีนะขอให้ข้าได้เล่าทุกอย่างให้เจ้าฟังมาหาข้าคืนนี้ตามลำพังฮะ เขากำลังชวนไมกี้อย่างนั้นเหรอโอเคครับผมเดี๋ยวอย่าเพิ่งไอสัตว์ คุณทำ quest ประจำวันครั้งแรกสำเร็จรับรางวัลไปเลย อะไรวะเนี่ย อ๋อ quest ประจำวัน เคลมได้4กุญแจ เอาไปเล่นอันอีเวนต์หรือเปล่ากุญแจหายาก อันนี้ผมไม่รู้นะเพราะผมเพิ่งเริ่มนะอ๋อให้เปิดตรงนี้แน่นอน เปิดปุ๊บ หีบหายาก เปิดมาได้ซามูไรไม่ใช่ละ ชุดเกราะโอ้ยอัพขึ้นละสวย โอ้ยหอกเฮ้ย ได้ดีอยู่นะ แล้วเราไปที่อุปกรณ์ก่อน เปิดหีบสำเร็จ quest หมวกนี่ ยังไม่มีตัวไหนดีกว่าหมวกของเราในตอนนี้ส่วนชุดเกราะเลเวล2เฮ้ย ก็สวมไปสิครับ อัปเกรดได้ด้วย ใช้พลังเงาแค่15เพื่ออัปเกรด งั้นก็อัพ1ไป โอ้โหต่อไปก็ใช้100เฮี้ยมึงทำไมมึงเปลืองไว้สัตว์ หอกเฮ้ยหอกตั้ง117เหรอดาบยาวแค่108อันนี้เลเวล3 181เลย damage รุนแรงมากต้องเล่นที่เนื้อเรื่องถึงจะได้นะครับนะมาสวมไปอันนี้ผมไม่อัพนะมาเราเปลี่ยนเป็นหอกบ้าง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้กันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะผมนะ ไว้เจอกันใหม่ อย่าลืมกลับมาต้องเวสใหม่มีรางวัลจำๆโอเคผมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันผมนะ bye see you today อย่าลืมปลาร้อนไหนผม ชิมเมอร์ผม